สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เฮ้ย เดี๋ยวข้างหลัง เฮ้ย เอ็ง เอ็งมานี่ no ไม่โจรมันหนีไปแล้ว เออช่างมันเถอะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับคาร์บอยแมนนะครับผมใช่อยู่กับผมเองคาร์บอยเกมมิ่งดิ เออ คาร์บอยเกมมิ่งสุดฮอตนะครับผมมา โอ้โหม้าวิ่งมาเร็วเหลือเกินนะ ไหนดูซิเมื่อกี้ผมเห็นโจร โจรหน้าโง่นะครับผมไปแล้ว ไม่ใช่ดิ เราต้องไปฆ่ามันดิ ไอ้โจรกลับมาดิ ไอ้โจร อืออือยิงม้า ยิงม้า ตายซะ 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 โอ้ no no อะไรวะเนี่ยเขาเขาทำอะไรกันดีเนี่ย เอาเป็นว่าผมไปหา หาเงินทางลัด โอ้ม้า มาเร็วเหลือเกินนะ ผมไปหาเงินทางลัด อย่างเช่นการขุดเหมืองดีไหมเฮ้ย ขุดเหมือง ขุดเหมือง เดี๋ยวเดี๋ยวโจรมาได้ไงเนี่ย ไม่ไหวแล้วโจร ผมต้องการเงิน ผมต้องการเงิน อุ้ยเขายิงแรงจังอะไม่ใช่แล้วนะ เขายิงแรงเกินอะ ผมหนีก่อนดีกว่า ผมใกล้ตายนะครับผม เขายิงโคตรแรง เอ้า โอเคผม spawn ในโหมดแฝงดีกว่า จะได้แบบไม่โดนใครฆ่านะครับผม แล้วก็เราไปหางานทำกันดีกว่า มีขุดเหมือง เราไปขุดเหมืองดีกว่า นี่ ไหนดูซิเหมืองอยู่ไหน อืม ไม่เจอเหมืองเลย สงสัยอยู่ตรงอื่นนะครับผม นี่ไงน้ำตก ไม่ใช่ เฮ้ย รถไฟ มีให้ปล้นไหมรถไฟ ขอปล้นหน่อย ม้าช้าเหลือเกินนะม้า รถไฟ ต้องการปล้นมานี่ ผมปล้นได้ปะเนี่ย ถ้าผมปล้นผมจะกลายเป็นโจรใช่ไหม เออ ขึ้นตรงไหน ขึ้นตรงนี้ ไง เจอทรัพย์สินทับทองแล้ว ออมสินแล้ว ไม่ใช่ กดค้างไว้นะครับผม ขโมยจะทำให้คุณผิดกฎหมาย ขโมย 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 ของคุณเต็มแล้ว โอเค รีบหนีเลย มา เร็วๆเลย ฉันจะโดนตำรวจไล่ฆ่าแล้ว ไป หนี หนีกันนะครับผม เตรียมปืนไปด้วย โอ้ โอเค เราต้องหนีรอดให้ได้ เอ่อ อีกยี่สิบกว่าวินะครับผม ได้เงินอย่างน้อยเลยสุดยอด โอ้โห แล้วผมแบบ เออ เสียเงินด้วยไงถ้าเกิดผมตายเนี่ย สุดยอดเลย ปล้นแบงก์กันดีกว่า ว่าไงครับคุณคาร์บอย no คาร์บอยอย่าจับผม คาร์บอยผมขอร้อง เขาไล่จับผมอยู่นะครับผม ผมโดนไล่ฆ่าแล้ว ก็มาดิ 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 โอ้ เฮ้ย โหเขายิงโคตรแรง ยิงแรงเกิน คุณคาร์บอยคุณยิงแรงเกิน นี่ฆ่าตายไปอีกหนึ่ง เดี๋ยว มา ตื่น ตื่นเร็วๆมานั่นแหละ มาไม่เอาผมกดออกทำไมเนี่ยไปหนีเลย โอ้เงินรางวัลที่ต้องการนี่คือยิ่งเยอะขึ้นไปอีก สุดยอดเลยโอ้ no หมามันไล่ฆ่าผมอยู่ ก็มาดิก็มาดิลูกหมา no จะมา reload ตรงนี้เนี่ย กระสุนใกล้หมดแล้วอะมีที่ซื้อไหมเนี่ยน่าจะมีนะฐานโจรใช่ไหม เอามาดิ ผมไม่ได้อยากฆ่าหมานะแต่ว่าเขามาเขามาไล่ฆ่าผมก่อนอะ ผมแบบปกติเป็นคนรักสัตว์เฮ้ยเสียงโอ้ bro ไม่แย่แล้วนะครับผมนั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะนั่นมันคนโอ้ เอามาไล่ยิงคาร์บอยกันไหมมาลองยิงคาร์บอยยิงคาร์บอยยิงไม่โดนโอ้กระสุนยิงไกลยิงเข โอเคเขาไล่ยิงผมแล้ว โอ้ยจะติดดิติดอะไรเนี่ยโอ้ยนอไปละ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยผมต้องการไปที่ฐานโจรตรงไหนคือฐานโจรเนี่ย ตอนนี้ผมต้องการแบบ reload กระสุนก่อนโอ้ยคาร์บอยเยอะเหลือเกิน นั่นไงไม่ใช่ฐานโจรก็ยังดี คือไม่ใช่ฐานโจรก็ได้แต่ว่าขอให้แค่มีกระสุนก็พอนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าผมต้องชวนเพื่อนมาเล่นแล้วแหละมา มีกระสุนก็พอ เดี๋ยวไม่ใช่ยิงผิดโอ้โห วัสดุสิ้นเปลืองปืนไรเฟิลกระสุนนี่ไง ซื้อแม็กสิบสี่ สิบสี่บาทนะครับผมโอเคมา ซื้อมาแล้ว เนี่ยอาวุธที่ผมต้องการก็คือไรเฟิลแรงควายนะครับผมไรเฟิลควายเนี่ย ซึ่งเงินผมยังไม่พอขาดอีกนิดเดียวนี่นา ผมฆ่าตัวตายเลยไหมแบบเอ่อออกเกมหนี <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปไปฆ่าสัตว์กันดีกว่าไอ้ไปล่าสัตว์กันดีกว่านะครับผมเมื่อกี้ผมก็ของในตัวเยอะไม่ใช่เหรอทำไมไม่ อย่าหนี โอ้ยยิงยากเหลือเกินกวางเนี่ยไม่ไม่ยิงมันแล้ว <laughs> กวางมันค่อนข้างวิ่งเร็วอะ ไม่ยิงซะที่ไหนล่ะไปเกิด เอามาเลยเอาเนื้อของแกมา อุ้ยตกใจหมดเลยไม่มีใครนะครับผมเมื่อกี้ โอ้ยเขาจะแจ้งเตือนอะไรมาตั้งหนาเนี่ย มาเลย เอามาขายซะเลยนี่ มา เจ๊เดี๋ยวผมขายให้ วัสดุสิ้นเปลืองไม่ใช่ขายรีบขายเลยเหมือนได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะครับผมเมื่อกี้ ผมจะลดค่าหัวตัวเองได้ยังไงเนี่ยผมต้องไปหาแบบรังโจรที่ไหนหรือว่ายังไง โอ้ ผมเห็นแก๊งอะไรสักอย่างนะครับผม ผมต้องอ้อมไปแล้วมั้ง การแรปไปเลยมัน ไอเคาน์เตอร์ไอ canter มันช้า แต่อย่างหนึ่ง stamina มาผมก็อึดพอสมควรนะครับผม ก็อาจจะพอวิ่งได้อยู่เอ้ยอะไรอะ สุสาน Happy Hill happy เลยเหรอ เสียงอะไรเนี่ยมันไล่นั่นไงมันไล่กัดผมอยู่เอาละ เอามีดมาทำไมล่ะ มาดิ no กระสุนหมดพอดีมันวิ่งเร็วด้วยไง ยิงไม่โดน เฮ้ย เออไปเกิดซะ มันไหลไปตรงนู้นทำเพื่ออะไรเนี่ย ศพหมาไหลนะครับผม แล้วศพหมาเหมือนแค่นอนเฉยๆมันไม่ใช่ตายอะนะ เก็บเก็บ ไรเดอร์คืออะไร ช่างมันเถอะ อาจจะเป็นแบบแจ้งตำแหน่งของตัวเองให้เพื่อนแล้วก็แบบโดนเพื่อนจับนะครับผม จับตาย ไม่ใช่จับเป็นจับตาย เฮ้ย ตายอะ เจอโจรเหมือนกัน ปล้นโจรดีไหมปล้นโจร เออ ปล้นโจรดีกว่า ปล้นโจรกัน โอ้ ผมโดนใครยิงม้าตายเนี่ย เดี๋ยว ไม่ใช่ละ ใครยิง ซุ่ม โอ้ มีคนไล่ยิงผมอยู่ โน่ ข้าหัวผม หนีเลย หนีลงเลย นะครับผม ใครยิงเนี่ย ม้า ม้าผมโดน no no นั่นไง คาร์บอย เรียบร้อยนะครับ เสียหกบาท เดี๋ยว เสียหกบาทดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าเรากลายเป็นคาร์บอยดีกว่า ผมยังไม่ได้ไอ้นี่เนื้อสัตว์เลย ยังไม่ได้ขายเลยอะ ไอ้นี่ไง ตรงนี้ใกล้เหมืองนะครับผม ไปทำ ไอ้ไปขุดเหมืองกันดีกว่า คือการขุดเนี่ยก็คือเราขุดหินธรรมดาเราไม่ได้อะไรนะครับผม เราต้องขุดไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีโอกาสเจอแร่ เนี่ยอย่างเงี้ย ชึบ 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 ไป ขุด ขุดสิ นี่ไงได้ทองแดงเนี่ย ทองแดงนะผมเอาไปขายได้ ได้เงินด้วยนะ แต่มันอาจจะได้น้อยนิดนึง แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วแหละสำหรับผมอะ เพราะผมสู้ไม่ค่อยเก่งนะครับผม อดมานานพอสมควรแล้ว ไม่ได้เลยนะครับผม ไปทางออกกัน คือเกมนี้ผมชอบตรงที่เขามีแบบมีแบบมีป้ายให้เราอะแล้วเราก็รู้นะครับผมว่า ไปตรงไหนบ้างไม่เหมือนเกมอื่นๆที่แบบเราเดินมั่วเองแล้วก็ต้องวาดแผนที่ในหัวเองอะ มา เนี่ยมันขายได้น้อยมากเลย เอ้ยแต่แต่ใกล้ได้แล้วใกล้ได้ปืนควายแล้วไรเฟิลควายนะครับผม ไม่ได้ด่านะ มันชื่ออย่างนั้น <laughs> ต้อง save ไว้ก่อนนะแบบ YouTube แบบจ้องจ้องจะเล่นตลอดเลย YouTube แบบแป๊บนิดเดียวไม่ได้นะครับผม อย่างคลิปที่แล้วเนี่ย เออมันติดลิขสิทธิ์นะไอ้การแบ็คพาวเดอร์ไม่ใช่แล้วไม่ใช่นะ การแบ็คพาวเดอร์ติดลิขสิทธิ์นะครับผม เหตุผลเพราะว่า เออ เราเปิดเพลงไอ้นั่นนะครับผม เปิดเพลงอะไรสักอย่างตอนท้ายคลิปอะซึ่งผมไปดูแล้วมันก็ไม่มีเพลงอะไรแล้วแบบงงมาก <laughs> เอ้ยได้แม่ได้ไอ้ <laughs> ได้แม่เฉยได้ได้เล่มิค่านะครับผมมิค่า มัน ไปไปกลับกัน เจอทางออกแล้ว เนี่ยคือแบบมันเขาปักทางออกไว้หมดเลยนะคะผมว่าตรงไหนเป็นไอ้เขาปักป้ายไว้หมดเลยว่าทางไหนเป็นทางออกเป็นทางเข้าเป็นเหมืองอะไรเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยมีเครื่องหมายไว้มีเครื่องหมายในเว็บไซต์วัดมันคืออะไร เอ่อคุณสามารถขุดในพื้นที่ที่หินสีเทาได้เนี่ยคือแบบดีนะครับผมดีถือว่าดี เอ่อ นี่ไงนิดเดียว เย้ซื้อได้แล้วไรเฟิลควาย มันซื้อตรงนี้ไม่ได้ ต้องไปซื้อตรงอื่นนะครับผม ร้านปืนมีไหมนี่ร้านปืนเจอแล้ว ร้านปืน ขอซื้อหน่อย สองพันห้าร้อยนะครับผม ไหนเว้ยสงสัยร้านตรงนี้ไม่มีนะ มีแต่แบบลูกโม่กระจอกกระจอกอะเอ้ย เราเจอคนขายสุดตึงนี่นะ เอ้ยเนี่ยเขามีไรเฟิลควายด้วย ซื้อเลย ปืนไรเฟิลแรงควายนะครับผม ควายเอ็ด เนี่ยเราได้แล้วละ ไอ้ปืนไรเฟิลอันนี้เราเอาออกจากกระเป๋าได้ไหม ไรเฟิลแฮร์รี่ ออกไม่ได้ โอ้ ธนาคารโดนปล้นได้เวลาทดสอบไรเฟิลควาย มาไหน ใครปล้นอะไร นั่นไงเจอแล้ว โหโหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย เจอ อุ้ย อุ้ยหมาหายเลย เจอแล้ว อุ้ย มันยิง มันนานกว่าจะยิงได้แฮะ เข้ามาดิ ไหน โอ้โห ตาย สงสัยแบบถ้าเกิดระยะใกล้ๆก็ต้องใช้ปืนไรเฟิลธรรมดานะผม อืม หมาหมาแตกเลยเป็นไง สุดยอด ปืนไรเฟิลนี้อย่างแรงนะครับผม ไหน หมาตาย หมาตายตรงนู้น แล้วเจ้าของหมาหายไปไหนอะ เขาอยู่ไหนเนี่ย ยังไงเจอแล้ว ยิงไม่โดน โอ้ย เขาหลบพอดีอะตอนแรกเห็นเขายืนนิ่งแล้วเขาหลบพอดี ยิงมาทิ้ง <laughs> ไม่ให้ขี่ ไม่ให้ขี่ โอเคไม่ใช่เขาแบบตามมาถึงนี่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวซิอยู่ไหนนั่นไงเจ้าของม้า อุ้ยแต่คนต่างยิงไม่โดน เหมือนเขาใช้ไรเฟิลไฟเหมือนกัน โอ้ โอ้ ไงเพื่อน โอ้ย เออเอ้ย ไม่ตายเหรอ สุดยอด ใครเนี่ย โอ้ย มันยิงยาก เอ้ย มัน มัน มันเยอะจัง อย่าละ เจ้าของร้าน ประตูหลัง ขอออกทางประตูหลังได้ไหมเจ้าของร้าน เออ มันยิงก็ไม่โดนด้วย สุดยอด ผม ผมไม่ไหวแล้ว ผมใกล้ตาย เพราะว่าผมต้องดักจับมันแล้ว สวัสดี ขอดักจับ ประตูข้างหลังมันก็เปิดได้นี่หว่า คุณแบบเจ้าของร้านสนับสนุนการปล้นเหรอ แบบให้ไอ้นี่เท่านั้นน่ะ ดื่มยาเร็วๆ ดื่ม โอเค ดื่มยาสุขภาพ เพื่อสุขภาพที่ดี เร็วๆ reload เร็ว มันไปกันหมดแล้วอะมันไม่สนใจหมดแล้ว โอ้ไงเพื่อน ไม่โดนเฉย ได้ไง เอ้ย เพิ่ง reload ตรงนี้ ต้องเรียกม้าก่อนอะเพราะว่าแบบเรายืนเองมันช้า ม้าเรานี่ไง โหถือว่ามันยิงยากไงไม่รู้อะอืม เอ้า <laughs> อันนี้เพื่อนเรานี่นะคุณไม่สามารถทำลายไม้ได้ เออฮัลโหล เดี๋ยวหัวขโมยหน้าโง่อ๋อไม่ใช่ เพื่อนเราเก่งจังอ่ะ อืมสอยมาล่วง มันยิงคนยากอะแบบม้ามันม้ามันตัวใหญ่ไงแต่ว่าคนตัวเล็ก ผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นด้วยมันจะจับผมโอ้สุดยอด มันจับผมมาเพื่ออะไรเนี่ยโอ้จับผมมายิงนี่เอง โอ้ยโดน มาดิ เพื่อนแหละ โอ้ยมันลุมยิงผม no มัน no โดนลุมยิง <laughs> ความยุติธรรมชายแดนเป็นไงชายแดนเลยไปเกิดเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะถือว่าสนุกเหมือนกันนะเป็นเกมเป็นเกมที่ดูทรงแล้วน่าจะ เอออัดได้หลายเกมเลยเลยนะครับผมเพราะว่า คลิปเดียวไม่หมดจริงๆอ่ะไม่เหมือนพวกกันเป็นคลาวเดอร์คลิปเดียวจบแล้ว